สาม มุทิตา คือความยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีหรือมีความสุข บางคนเวลาเปรียบเทียบตนเองกับคนที่ได้ดีกว่า อาจเกิดความอิจฉา แต่มุทิตาสอนให้เรามองว่า ความสำเร็จของผู้อื่นก็คือความสำเร็จของส่วนรวม เมื่อทุกคนในสังคมยินดีและสนับสนุนกันและกัน ใครทำดีก็ยกย่อง ไม่ใช่อิจฉา สังคมจะเต็มไปด้วยพลังบวก เพราะการจะเปลี่ยนโลกได้ ไม่ใช่แค่เราทำดีคนเดียว แต่เราต้องส่งเสริมความดีของคนอื่นๆด้วย สี่ อุเบกขา คือการวางใจอย่างมีปัญญา ไม่ใช่การเพิกเฉยหรือไม่สนใจใครเลย แต่เป็นการที่เราเข้าใจธรรมชาติของโลก ที่มีทั้งได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทา มีสุข มีทุกข์ แม้เราทำหน้าที่อย่างดีที่สุดแล้ว แต่ผลลัพธ์บางอย่างเราก็ไม่สามารถควบคุมได้ การวางใจอย่างมีปัญญา คือการที่เราตั้งเป้ากับผลลัพธ์ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ ทำให้เรามีพลังที่จะทำความดีต่อไปอย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดก็ตาม สรุปอีกครั้งนะครับ เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ทั้งหมดนี้คือ checklist ในการเปลี่ยนโลกที่เริ่มจากจิตใจที่มั่นคงของเราเอง เมื่อมีความเมตตาจะคิดดี เมื่อมีความกรุณาจะลงมือทำ เมื่อมีความมุทิตาจะส่งเสริมผู้อื่น และเมื่อมีอุเบกขาจะทำได้อย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเฟลสักกี่ครั้งก็ตาม เป้าหมายเปลี่ยนโลกจะสำเร็จ ต้องเปลี่ยนใจเราสำเร็จทั้ง สี่ ข้อนี้ครับ